สวัสดีครับ ในยุคของสังคมที่เร่งด่วนนะครับผมก็บางคนที่อยู่คอนโดนะครับไม่มีเตาแก๊สแต่อยากทำอาหารที่เมนูเร่งรัดนะครับจะทำยังไงโดยส่วนตัวแล้วนะครับวันนี้เชฟกระทะเหล็กใช่เหรอนะครับเชฟเจเจก็จะเสนอนะครับว่าการใช้ไมโครเวฟแล้วก็การทำอาหารเพื่อสุขภาพอย่างเมนูเร่งด่วนของเจเจ จะสามารถทำได้ไหมนะครับวันนี้ขอเสนอนะครับไก่ต้มสมุนไพรในรูปแบบของผมเองครับไก่หมักน้ำซอสสมุนไพรดีกว่านะครับชื่อไก่หมักน้ำซอสสมุนไพรครับผมส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับเจเจมาดูกันครับผมนี่ครับ เราซื้อนะครับสำเร็จมาเลยนะครับคือเครื่องปรุงสมุนไพรนะครับผมนะครับอันนี้คือซองประมาณ10 บาทเนาะแล้วก็ ดับด้วยนะครับกะเพรานะครับผมแล้วก็มีเห็ดนะครับเห็ดนี้แช่น้ำไว้ก่อนนะครับเมนูแค่นี้ แล้ว ส่วนผสมเครื่องปรุงนะครับก็จะมีนะครับก็จะมี water fish fish sauce น้ำปลานะครับซีอิ๊วดำนะครับตามด้วยผงปรุงรสนะครับ พริกไทยนะครับเพื่อความเผ็ดร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับเรามาเริ่มทำกันดีกว่านะครับว่าจะทำยังไง อ่ะเริ่มแรกนะครับลืมบอกไปต้องมีน้ำด้วยนะครับ ก็เตรียมภาชนะนะครับภาชนะนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับน้ำต้มสุกนะครับหรือใครจะเป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะครับเทน้ำลงไปครับ เดี๋ยวกล้องเห็นชัดนะครับ แล้วก็เนื้อไก่นะครับผมล้างให้สะอาดนะครับ มาครับมาเริ่มทำกัน เริ่มด้วยนะครับใส่ซีอิ๊วดำนะครับเพื่อให้รสชาติของนะครับเนื้อหรือน้ำซุปมันน่าทานนะครับปุ๊บใส่ไปแล้วครับ 2-3 หยดนะครับหรือคนที่ชอบเพราะว่าซอสซีอิ๊วดำมันทำให้รสชาติหวานกลมกล่อมนะครับแล้วก็สีสันรับประทานคนให้แค่ฟังคนได้ครับคนไม่มีแฟนก็คนได้ครับ <laughs> พอคนแล้วนะครับก็ใส่ครับ น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาแล้วนะครับใส่รสดีครับ ก็ประมาณ 2-3 ช้อนหรือ2ช้อนชานะผมไม่มีช้อนชานะครับเพราะว่าหัวใจผมเย็นชาไปแล้ว <laughs> นะครับแล้วก็เราใส่น้ำปลาแล้วนะครับใส่ซอสปรุงรสนะครับของญี่ปุ่นนะครับ มีขายที่เซเว่นนะครับนี่คือเราไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเพราะมันจะกลมกล่อมนะครับไป 2-3 หยดครับปึ๊บใส่ไปแล้วครับเพราะมันออกรสชาติหวานกลมกล่อมนะครับแล้วให้ เนื้อของน้ำซุปมันจะอร่อยขึ้นแล้วก็คนครับแค่นี้เองครับ หลังจากนั้นทำยังไงต่อครับคุณเจเจก็ สมุนไพรที่เราซื้อครับนะครับ นี่ครับผม ใส่เข้าไปนะครับหรือเขาเรียกว่าเครื่องเทศนะครับแต่เป็นเครื่องเทศนะครับใส่เข้าไปครับปุ๊บ แล้วก็คนนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับมันรูปแบบนี้ครับ ใส่เข้าไป คน แล้วก็เตรียมไปเข้าเวฟประมาณ6 นาทีมาดูกันครับ นี่ครับหลังจากนั้นนะครับเปิดเตาไมโครเวฟครับเข้าไมโครเวฟประมาณ5นาทีนะครับ ปึ๊บ ว้าว คนโสดก็แบบนี้แหละครับ แล้วก็เวฟสัก5นาทีนะครับไฟแรงครับผม รอสักพักหนึ่งครับ ถึงเวลา5นาทีแล้วนะครับไม่ใช่นะครับ6นาทีแล้วก็เปิดเตาไมโครเวฟครับ น้ำซุปมันจะหอมเหมือนกับ สมุนไพรหอมมากครับผม ให้ดูก่อนเนาะนี่ครับผม หลังจากนั้นเราใส่เนื้อไก่ลงไปครับ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะครับ ทำไมเจเจไม่เอาช้อน <laughs> โอเคครับผมใส่ไก่ เข้าไปนะครับเพื่อดูวิธีนะใส่เนื้อไก่เข้าไปครับไม่ต้องคนนะเดี๋ยวมันคาวนะครับผม ใส่ไก่เข้าไปปึ๊บใส่อะไรเข้าไปอีกครับใส่เห็ดเข้าไปครับ นี่ครับ นำเห็ดลงไปนะครับแล้วก็ประมาณ5นาทีครับเข้าไมโครเวฟนะครับ ดูให้นะครับ นี่ครับผม แล้วก็ตามด้วย5นาทีนะครับให้ท่วมน้ำนิดนึง ใส่ไมโครเวฟอีก5นาทีครับ รอ5นาทีหลังจากรอแล้วก็ ตึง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  พอถึงเวลาประมาณ6หรือ7นาทีนะครับได้เวลาครับปุ๊บลองดูกันครับ เรียบร้อย หน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่นะครับ เดี๋ยวนะผมให้ดูใกล้ๆเนาะ เราก็ใส่ นะครับ ใส่ใบกะเพราเข้าไปครับเพื่อเป็นสมุนไพรเนาะ ปึ๊บ คนให้เข้ากันครับ เนี่ย ปึ๊บเนื้อไก่ครับ ปึ๊บ ใส่พริกไทยครับเพื่อความเผ็ดร้อนนะครับ เติมพริกไทยครับ ผมชอบพริกไทยเยอะๆครับ เพราะผมคนเป็นเผ็ดร้อนเนาะ โอเคมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเจเจ ปึ๊บ เดี๋ยวใกล้ๆดีกว่าเนาะมันจะได้เห็นภาพสวยนะครับหลังนั้นนะครับตักใส่ภาชนะครับปึ๊บ บางคนชอบนะครับน้ำแห้งหรือบางคนไม่ชอบน้ำก็แล้วแต่นะครับ ลืมบอกไป ตัวนี้ไม่ต้องใส่เนาะ <laughs> นะครับ เรียบร้อยครับต้มไก่ยาจีนสมุนไพรนะครับ ในสังคมที่เร่งรีบนะครับหรือคนที่พอจะมีเวลาอยู่ที่คอนโดนะครับหรือสังคมกรุงเทพสามารถทำอาหารในไมโครเวฟได้ครับ โอเคครับ หวังว่ามันกินได้แหละผมกินได้มาหลายมื้อแล้วนะครับมีคนมากินด้วยว่าก็กินได้นะก็อร่อยเนาะ ก็ขอส่งความสุขเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันเมนูต่อไปจะสร้างสรรค์นะครับเมนูอื่นๆมาให้อีกนะครับเท่านี้ส่งใจจากเจเจ สวัสดีครับ